สวัสดีครับ มาพบกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมแอดบอลก็จะพาไปทดสอบนะครับตัวเจ้าการ์ดจอนี่ครับด้านหน้าผมเลยนะครับ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ครับของทางค่าย GIGABYTE ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบหลากหลายเกมเลยนะ เกมแรกครับ Call of Duty Warzone นะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับปรับสุดจะได้กี่เฟรมครับสเปคที่นำมาทดสอบในวันนี้นะครับ CPU นะครับเลือกใช้เป็นทางของค่าย AMD ครับ Ryzen 5 3600ครับ6 Core 12 Thread นะครับ base clock อยู่ที่ 3.6 GHz Max Turbo Boost 4.2 GHz ครับกับ RAM 24 GB ครับ bus 3,200 ครับกับพระเอกในวันนี้การ์ดจอครับ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับไปกันเลยครับกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ Option นะครับกราฟิกครับ Display นะครับ Resolution นะครับระดับ Full HD นะ 1920 x 1080 นะครับ Resolution Scale นะครับปรับอยู่ที่ 100 เลยนะครับเนี่ย Quality นะครับปรับระดับ High ทั้งหมดเลยนะครับก็คือปรับสุดนั่นเองนะครับกับการ์ดจอในวันนี้ครับ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ตัวนี้นะครับของทางค่าย GIGABYTE นะครับแอดบอลก็พามาทดสอบให้ชมกันเลยนะครับปรับ Quality ระดับสุดเลยนะ Full HD ครับ กับเกมในวันนี้ครับ Call of Duty Warzone เดี๋ยวเราไปชมกันว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับกับการ์ดจอตัวนี้นะครับโอ้โหเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะฮะก็รอเล่นจริงกันดูนะครับกับเกมนี้นะครับเกมนี้ก็ถือว่ากินแรมนะครับของเครื่องค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้กี่เฟรมนะกับการ์ดจอตัวนี้ครับไปครับตอนนี้เตรียมตัวลงสู่พื้นแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลงสู่พื้นมาชมกันนะครับได้กี่เฟรมนะกับการ์ดจอตัวนี้ครับ เนี่ยโอ้โห ตอนนี้ frame rate นะครับได้อยู่ที่ 90 เฟรมครับกับ RTX 2060 ครับของทางค่าย GIGABYTE ครับ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะ 8-9 millisec เท่านั้นเองนะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับเนี่ย 95% นะครับความร้อนอยู่ที่ 75 องศาเท่านั้นเองนะสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็ ลงสู่พื้นแล้วครับกับ RTX 2060 ครับสเปคที่ผมแอดบอลนะครับนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ CPU ครับเลือกใช้เป็น Ryzen 5 3600ครับ6 Core 12 Thread นะครับ base clock อยู่ที่ 3.6 GHz Max Turbo Boost 4.2 GHz ครับกับ RAM ครับ 24 GB ครับ bus 3,200 นะครับเนี่ยในบางฉากก็ได้ถึง 110 120 เฟรมนะ โอ้โห Quality ระดับ High ก็คือปรับสุดเลยนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับกับการ์ดจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนอยู่บนเครื่องบินกันดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะนี่ฮะประมวลผลมากหน่อยก็ 80-90 เฟรมครับ กับการ์ดจอ RTX 2060 ครับ 6GB OC ครับของทางค่าย GIGABYTE ครับ Full HD 1920x1080 ปรับสุด โอ้โห ลื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนอยู่บนเครื่องบินกันดูครับ นี่ครับ ฉากบนเครื่องบินครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ จะได้กี่เฟรมครับ 90 เฟรมครับ มีให้เห็นกันเลยนะครับ 8-9 millisec นะ frame time นะครับ การ์ดจอก็ทำงานอยู่ที่ 97% ครับ นี่นะครับ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 77 องศานะสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าปกตินะของการ์ดจอนะครับ เนี่ยฉากนี้มาชมกันครับ 90 ถึง 100 เฟรมเลย โอ้โห ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรากระโดดลงสู่พื้นกันดูนะครับว่าเล่นจริงแล้วจะได้กี่เฟรมนะ ค่อนข้างแรงเลยนะครับกับการ์ดจอ RTX 2060 ครับ ภาพระดับ Full HD เอาอยู่ครับ นี่ลื่นๆนะครับ โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ แรมกินเยอะมากครับ 15 จิกเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โห เนี่ย90 เฟรมครับ ในฉากประมวลผลหนักๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ frame time ก็วิ่งอยู่ประมาณ 8-9 millisec นะครับ ลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ฮะ กราฟิกครับ Display นะครับ Resolution ครับ 1920x1080 นะ ภาพระดับ Full HD นะครับ อัตราการแสดงผล Resolution Scale ปรับอยู่ที่ 100 เลยนะครับ Quality นะครับ ปรับระดับ High นะ ก็ปรับ High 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 เปิดทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ปรับสุดทั้งหมดเลยนะ นี่อ่ะ ไปเล่นกันต่อครับ ลื่นๆเลยนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ กับ RTX 2060 ครับ เป็นแบรนด์อื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ของทางค่าย GIGABYTE นะครับ ถ้าเป็น RTX 2060 ก็จะได้เฟรมประมาณนี้เลยนะครับ ปรับสุดนะ 100 เฟรมนะครับ 90 เฟรมถึง 100 เฟรม สบายๆครับกับเกมนี้ครับ Call of Duty Warzone นะครับ เดี๋ยวเกมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ วันนี้ก็มาทดสอบหลากหลายเกมเลยนะครับสำหรับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ก็นำการ์ดจอนะครับในวันนี้นะครับ GIGABYTE ครับ RTX 2060 ครับ 6GB OC นะครับ โอ้โห นี่ฮะ ลื่นๆแบบนี้ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับการ์ดจอนะครับ เล่นเกมในปัจจุบันครับ เกมปี 2022 ครับ ถือว่ากินสเปค CPU และการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ สเปคที่ผมแอดบอลนะครับนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ CPU นะครับเลือกใช้เป็น Ryzen 5 3600 ครับ 6 Core 12 Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.6 GHz Max Turbo Boost 4.2 GHz ครับ กับ RAM 24 GB ครับ bus 3,200 ครับนี่ฮะพระเอกในวันนี้การ์ดจอของเรานะครับ RTX 2060 6GB OC ครับ โอ้โห ลื่นๆนะครับ ชิวๆเลยนะ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ สบายๆเลยฮะ ภายในตัวบ้านแบบนี้นะครับ100 เฟรมครับ มีตัวเลขให้เห็น frame time ก็วิ่งนิ่งๆด้วยนะครับเล่นลื่นมากๆเลยนะไม่มีกระตุกเลยนะครับ ลื่นไหลนะครับประมวลผลหนักๆแบบนี้ 80-90 เฟรมครับ นี่ฮะนอกตัวบ้านแบบนี้นะครับ โอ้โหถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับกับการ์ดจอตัวนี้นะครับ RTX 2060 6GB OC ครับ โอ้โหเดี๋ยวเกมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับของการ์ดจอตัวนี้นะครับ เล่นเกมในปี 2022 นะครับ จะสุดแค่ไหนยังไงกันนะครับเกมนี้ผมก็ให้ผ่านนะผม confirm ครับกับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับเล่นเกมระดับ Full HD ปรับสุดได้สบายๆเลยเล่นได้ดีเยี่ยมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยนะครับ PUBG ครับเดี๋ยวเราไปดูการ setting กันนะครับสำหรับ PUBG นะเกมปี 2022 ครับ Resolution นะครับ Full HD นะ 1920 x 1080 นะครับอัตราการแสดงผลจะปรับอยู่ที่ 100 นะครับ Quality เดี๋ยวผมจะปรับเริ่มต้นที่ Very Low กันก่อนนะเดี๋ยวเราไปปั่นเฟรมกันนะครับกับการ์ดจอตัวนี้ครับ Gigabyte ครับ RTX 2060 6GB OC ครับของทางค่าย Gigabyte ครับเดี๋ยวไปชมกันจะได้กี่เฟรมนะตอนอยู่บนเครื่องบินนะครับตอนนี้ผมก็ setting เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปชมกันนะ โอ้โหตอนนี้อยู่บนเครื่องบินนะครับได้กี่เฟรมเดี๋ยวเรามาชมกันครับ240 เฟรมครับกับการ์ดจอตัวนี้ครับ Gigabyte RTX 2060 ครับ โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ บางฉากไปถึง 270 เฟรมครับการ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ 70-80% นะ Quality ที่ Very Low นะครับโอ้โหเดี๋ยวเรากระโดดลงสู่พื้นกันดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะ เนี่ยตอนนี้กำลังกระโดดลงสู่พื้นแล้วนะครับ260 270 เฟรมครับกับ PUBG ฮะ Battle Royale เกมปี 2022 ครับกับการ์ดจอ Gigabyte ครับ RTX 2060 6GB ครับ Quality Very Low ครับ สเปคที่ผมแอดบอลนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ CPU นะครับเลือกใช้เป็นของทางค่าย AMD ครับ Ryzen 5 3600 ครับ6 Core 12 Thread นะครับ Base Clock อยู่ที่ 3.6 GHz Max Turbo Boost 4.2 GHz ครับกับ RAM 24 GB ครับ bus 3,200 ครับ โอ้โหนี่ฮะ ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ตอนนี้ลงสู่พื้นแล้วนะครับมาชมกันได้กี่เฟรมครับ 150 ถึง 160 เฟรม 170 เฟรมในบางฉากนะครับ โอ้โห นี่ฮะบางฉากมีถึง 180 เฟรมด้วย การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ 60-70% นะตอนลงสู่พื้นนะครับ Quality Very Low ครับ โอ้โหบางฉากมีให้เห็น200มีแตะ200ด้วยฮะ ก้มลงสู่พื้นแบบนี้ 200 เฟรมครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าสู่ตัวอาคารกันดูนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอ้โหลื่นๆเลยแรงๆเลยนะครับสำหรับการ์ดจอ Gigabyte ครับ RTX 2060 ครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมก็พามาทดสอบให้ชมกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมแอดบอลก็ เลือกนะครับตัวการ์ดจอ Gigabyte ครับ RTX 2060 6GB ครับหามาให้ทดสอบกันนะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับลื่นๆครับ โอ้โหเนี่ย สบายๆครับ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ เนี่ย นี่ลื่นๆนะครับ นี่ นะครับ200 เฟรมนะมีให้เห็นเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับไปที่ระดับมีเดียมกันดูนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับระดับมีเดียมจะได้กี่เฟรมนะ กับ PUBG ฮะ Battle Royale เกมปี 2022 ครับ กับการ์ดจอ GIGABYTE RTX 2060 นะครับ ตอนนี้ Quality นะครับผมจะปรับการตั้งค่าไปที่ระดับกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Quality Medium นะอัตราการแสดงผลนะครับปรับอยู่ที่ 100 นะครับกับ Resolution Full HD ครับ 1920 คูณ 1080 นะครับเนี่ย ลื่นๆเลยนะ สบายๆเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับ โอ้โหนี่ครับตายครับ ภายในตัวอาคารแบบนี้ก็ได้อยู่ประมาณ170 เฟรมครับกับ Quality Medium นะ โอ้โหถือว่า ได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ Quality Medium ก็การ์ดจอก็จะทำงานเต็มที่อย่างมากขึ้นนะครับนี่ฮะ96-97% เลยความร้อนนะครับก็อยู่ประมาณ 77-78 องศาเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสังเกตการณ์กันนะครับดูเพื่อนๆเล่นนะผมตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Quality Medium นี่นะครับประมวลผลหนักๆหน่อยก็จะได้อยู่ประมาณ 160-170 เฟรมนะครับ โอ้โหถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ครับ Gigabyte ครับ RTX 2060 ครับ ลื่นๆแรงๆครับ 160-170 เฟรม Quality Medium ภายในตัวบ้านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับไปที่ระดับ Ultra อ่ะไปชมกันครับ Ultra จะได้กี่เฟรมอัตราการแสดงผลนะครับอยู่ที่100นะ Resolution นะครับ Full HD นะ 1920 x 1080 ไปครับกดนำไปใช้ครับ ปรับการตั้งค่าที่ระดับ Ultra กันแล้วนะครับกี่เฟรมครับ 110 เฟรม frame time ก็วิ่งนิ่ง ๆ ด้วยนะครับ 8-9 millisec เท่านั้นเองนะครับ การ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ 98%นะครับเนี่ยถึง 99%เลยนะ โอ้โห ลื่น ๆ ครับ 100 เฟรมครับ PUBG Battle Royale เกมปี 2022 ครับ ผมให้ผ่านเลยนะ ยังแรงอยู่นะครับ กับการ์ดจอตัวนี้กับภาพระดับ Full HD นะ นี่ฮะ ชมกันเลยครับกับผมแอดบอลนะ วันนี้ผมแอดบอลก็เลือก ที่จะเอาการ์ดจอนะครับ ตัว RTX 2060 มาให้ชมกันนะครับ มาทดสอบเล่นเกมให้ชมกันก็ถือว่า ยังแรงอยู่นะครับสำหรับผมนะ ก็เนี่ยฮะ90 เฟรม 100 เฟรมนะครับ มีตัวเลขให้เห็นก็ถือว่าลื่นๆนะครับ ไม่มีกระตุกแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ครับ โอ้โห นี่ฮะ Quality Ultra เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูการ setting อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ Quality Ultra นะ Resolution Full HD ครับ 1920 x 1080 นะครับ นี่ฮะ Quality Ultra นี่สุดไปเลยนะครับ ลื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมต่อไปกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ให้ผ่านนะ เดี๋ยวไปเกมต่อไปกันเลยนะครับสำหรับเกม PUBG Battle Royale เกมปี 2022 กับการ์ดจอตัวนี้ผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ confirm ครับ เล่นได้แรงๆ ลื่นๆ ปรับสุดได้ครับ เกมแรกก็ปรับสุดกันไปแล้วนะครับสำหรับ Call of Duty Warzone ผมก็ให้ผ่านนะ confirm เล่นได้นะครับ เกมที่ 2 นะครับ PUBG ฮะ Battle Royale เกมปี 2022 ก็ confirm เช่นเดียวกันเล่นได้ดีเลยเนี่ยฮะก็เห็นตัวเลขกันชัดๆเนาะก็เล่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับ Apex Legends เดี๋ยวเราไป setting กันนะครับ กับการ์ดจอ GIGABYTE ครับ RTX 2060 ครับ กับผมแอดบอลนะครับ ก็นำมาทดสอบให้ชมกันนะครับ สเปคที่นำมาทดสอบในวันนี้นะครับ Ryzen 5 3600 ครับ 6 Core 12 Thread นะครับ Base clock อยู่ที่ 3.6 GHz Max Turbo Boost 4.2 GHz ครับ กับ RAM 24 GB ครับ bus 3,200 นะครับ กับการ์ดจอพระเอกของเราในวันนี้นะครับ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ครับ ของทางค่าย GIGABYTE ครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่เกม Apex Legends เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับ ของเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับ จะทำออกมาได้ดีแค่ไหนยังไงกันนะครับ กับผมแอดบอลนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไป setting กันนะครับ ไปครับ setting นะครับ วิดีโอนะครับ Resolution นะครับ ระดับ Full HD นะ นี่ฮะ 1920 คูณ 1080 นะ VSync ปิดนะครับ ผมจะปรับการตั้งค่านะครับ ที่ระดับ Very Low กันก่อนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าระดับ Very Low นะครับ จะได้กี่เฟรมนะ จะปั่นเฟรมได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ กับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Apex Legends ครับ เนี่ย VRAM ผมก็จะใช้เริ่มต้นที่2 GB ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันวันนี้ ผมก็จะปรับการตั้งค่าสำหรับเกมนี้นะ Very Low กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปปรับการตั้งค่าที่ระดับ High ก็คือระดับสูงสุดกันเลยนะครับ ไปชมกันว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้เล่นเกมปัจจุบันนะ ภาพระดับ Full HD ยังได้ สุดแค่ไหนยังไงกันนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่บนเครื่องบินนะครับ เตรียมตัวกระโดดลงสู่พื้นนะครับ การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ 90% นะครับ frame rate ก็ได้อยู่ประมาณ 100 เฟรมนะ ตอนนี้นะครับสำหรับการ์ดจอ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากระโดดลงสู่พื้นกันดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพความแรงนะครับของเจ้าการ์ดจอตัวนี้นะครับ จะได้กี่เฟรมนะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับเนี่ยกระโดดลงสู่พื้นแล้วครับ ไปชมกันครับ จะได้กี่เฟรมครับ เตรียมตัวลงสู่พื้นครับ แตะลงสู่พื้นครับ ได้กี่เฟรมฮะ190 200 เฟรมครับในฉากนี้นะครับสำหรับการ์ดจอ Gigabyte ครับ RTX 2060อ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าสู่ตัวอาคารกันดูนะฮะว่าจะได้กี่เฟรมนะ นี่ ไปกันครับ ลื่นๆเลย โอ้โห นี่ฮะภายในตัวอาคารแบบนี้ 260 270 เฟรม โอ้โห เลี้ยงตัว 200 เฟรม เยอะมากๆ นี่ฮะ นอกตัวอาคารก็ 211 เฟรมครับ โอ้โห ลื่นๆเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะสำหรับการ์ดจอตัวนี้ครับ Gigabyte ครับ RTX 2060 ครับ กับ Apex Legends ครับ ตอนนี้นะครับ โอ้โห ลื่นๆ แรงๆ เลยครับ สบายๆ เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับ ไปที่ระดับ High นะ ก็คือปรับสุดกันนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าการปรับการตั้งค่าที่ระดับ High นะ ก็คือปรับสุดเนี่ยจะได้กี่เฟรมนะ ไปกันครับ ไปปรับสุด VRAM ใช้8 จิกเลยนะครับ ปรับสุดทั้งหมดเลยนะ ไปชมกันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ฮะ ปรับ High High เปิด Enable นะครับ High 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 อ่ะ กด Apply ฮะ ไปชมกันจะได้กี่เฟรมครับ 180 เฟรม ปรับสุด ภายในตัวบ้านแบบนี้ ประมวลผลมากหน่อยนะครับ ก็เลี้ยงตัวอยู่ประมาณ 150 เฟรมครับ ลื่นๆ แรงๆ เลยฮะ กับการ์ดจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งนอก สู่นอกตัวอาคารกันดูฮะ ได้กี่เฟรมครับ 120 เฟรมครับ เลี้ยงตัวก็ประมาณ100 เฟรมนะ นี่ฮะฉากนี้120 เฟรมนะ นี่ เลี้ยงตัวก็100 เฟรมขึ้นตลอดเลยนะครับ frame time ก็วิ่งนิ่งๆด้วยนะ 8-9 millisec นะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ 98% นะโอ้โหยังแรงอยู่นะครับปรับ Full HD ปรับสุดครับเลี้ยงตัวระดับ100 เฟรมต้นๆเลยนะครับ ถือว่าลื่นๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งตามเพื่อนๆกันไปนะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ Gigabyte ครับ RTX 2060 6GB OC ครับ ลื่นๆแรงๆฮะ โอ้โห นี่ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมครับ ภายในตัวอาคารแบบนี้ก็ 140-150 เฟรมครับ โอ้โห นี่ฮะ แรงครับยังแรงอยู่นะกับภาพระดับ Full HD นะ ลื่นๆ ชิวๆเลยนะครับ เกมที่แล้วก็ทดสอบไปกันนะครับกับ Call of Duty Warzone นะ PUBG Battle Royale ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับเกมนี้ก็โอ้โหดูดิ ลื่นๆแบบนี้ชิวๆเลยนะครับ 140-150 เฟรมในตัวอาคารนะครับ โอ้โหเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ให้ผ่านเนี่ยนะผมแอดบอลนะครับภาพระดับ Full HD ปรับสุดนะครับ ลื่นๆแรงๆนะครับ โอ้โหนี่130 เฟรมในฉากนี้นะครับโอ้โห เล่นได้อย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เนี่ย RTX 2060 ครับ 6GB OC ลื่นๆแรงๆนะครับ สบายๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยครับไปกันต่อครับกับ God of War 4 ฮะ Setting นะครับ Display ครับ Full HD นะ 1920 x 1080 นะครับ Resolution นะครับ FSR ผมจะไม่เปิดนะเดี๋ยวไปดิบๆแบบนี้เลยนะครับกราฟิกนะครับผมจะปรับเริ่มต้นที่ Low นะกับการ์ดจอ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรีด frame rate กันว่าจะได้กี่เฟรมนะ เกมนี้ก็ถือว่ากินสเปคตัวการ์ดจอค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับผมแอดบอลก็นำการ์ดจอนะครับของทางค่าย GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ตัวนี้มาทดสอบเล่นเกมให้ชมกันนะครับกับเกมปัจจุบันนะครับเกมปี 2022 กันเลยนะครับ นี่ฮะตอนนี้เข้ามาสู่ตัวเกมแล้วนะครับได้กี่เฟรมครับ 127 เฟรม มีให้เห็นนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ frame time ก็วิ่งอยู่นิ่งๆด้วยนะ 6-7 millisec เท่านั้นเองนะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ 98% นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับเนี่ย โอ้โห frame rate ได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ ผมก็ยัง ให้ว่าแรงอยู่นะ ลื่นๆแบบนี้นะครับ Quality Low นะครับ โอ้โห ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับไปที่ระดับ Original ให้ชมกันด้วยนะครับว่าจะได้กี่เฟรมนะสำหรับ Original นะเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราเล่นกันนะโอ้โหฉากเมื่อกี้ได้ถึง140เฟรมเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ เนี่ยการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับสำหรับ God of War 4 เนี่ยผมก็ ให้ว่ามันกินสเปคการ์ดจอเยอะมากๆนะแต่สำหรับ 2060 นะครับภาพระดับ Full HD อย่างนี้ก็ยังเอาอยู่สบายๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับไปที่ระดับ Original ให้ชมกันนะครับ Setting ครับกราฟิกนะครับ Original นะเดี๋ยวไปชมกันจะได้กี่เฟรมนะ Original 99 เฟรมถึง100 เฟรมครับ โอ้โหลื่นๆแรงๆเลยนะครับ99 ถึง100 เฟรมแตะ100 เฟรมต้นๆ ถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เนี่ย100 เฟรมครับนี่ฉากนี้ได้ถึง115 เฟรมเลยนะครับกับ Quality Original นะครับกับภาพระดับ Full HD นะอันนี้ผมไม่เปิด FSR ช่วยด้วยนะไปดิบๆแบบนี้เลยนะครับ ลื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่าที่ระดับ High ให้ชมกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าระดับ High จะได้กี่เฟรมนะกับภาพระดับ Full HD นะครับ1920 x 1080 ครับ ไปฮะ สบายๆเลยนะครับ อ่ะไปกันต่อฮะเดี๋ยวเราปรับการตั้งค่าไปที่ระดับ High กันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ High นะไปแล้วฮะตอนนี้ Quality ระดับ High เดี๋ยวไปชมกันนะครับมันอย่างแน่นอนฮะวันนี้ก็สนุกมากๆนะครับกับการทดสอบนะครับการ์ดจอ RTX 2060 6GB ครับถือว่าทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ระดับ High ครับ Quality 90 เฟรมในฉากนี้นะครับการ์ดจอก็ทำงานอย่างเต็มที่ frame time วิ่งนิ่งด้วยนะ 11-12 millisec นะครับก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆแล้วนะครับกับเกมในปัจจุบันนะ 2022 ครับ โอ้โห ลื่นๆ ชิวๆเลยนะครับ เนี่ย 90 เฟรม Quality High นะครับสเปคที่ผมแอดบอลนะครับนำมาทดสอบในวันนี้เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ CPU นะครับเลือกใช้เป็น CPU Ryzen 5 3600 ครับ6 Core 12 Thread นะครับ base clock อยู่ที่ 3.6 GHz Max Turbo Boost 4.2 GHz นะครับกับ RAM 24 GB ครับ bus 3,200 นะครับ เนี่ย ลื่นๆนะครับ ชิวๆเลยนะ Quality High นะครับ อย่างนี้ต้องไปถึง Ultra ได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะปรับการตั้งค่านะครับ ไปที่เรา Ultra นะ กับ God of War 4 นะครับ ไปฮะ Ultra God of War 4 ไหวไหม ไปชมกันครับ โอ้โห 80 เกือบเกือบ 90 เฟรม Quality Ultra ครับ ประมวลผลหนัก ๆ แบบนี้ไหวไหม 80 ถึง 90 เฟรมเช่นเดียวกัน โอ้ ในฉากนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 50 เฟรมนะสำหรับ 2060 นะครับ โอ้ โอเคนะครับ เกมนี้กินสเปคตัวการ์ดจอค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับให้ปรับ Quality ที่ระดับประมาณสักระดับOriginal นะ เนี่ยจะเหมาะสมนะครับ นี่ Original กี่เฟรม 114 115 เฟรมนะครับ Quality Original นะ เนี่ยประมวลผลหนักๆ แบบนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 90-100 เฟรมต้นๆ นะครับ ก็แรงแล้วนะสำหรับ Original นะสำหรับ Ultra เมื่อกี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 70 เฟรม 6-70 เฟรมนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมแอดบอลก็สนุกมาก ๆ นะครับ กับการทดสอบนะครับการ์ดจอ GIGABYTE ครับ RTX 2060 6GB OC ตัวนี้นะครับ ก็ยังไงกลับลาลูกค้าทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ให้ติดตามกับผมแอดบอลนะครับ ก็จะมีทางช่อง YouTube นะครับแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ทางแฟนเพจนะครับแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ทางเว็บไซต์แอดบอลคอมพิวเตอร์แล้วก็ตอนนี้นะครับมีสินค้าลง Shopee แล้วด้วยนะครับ มีการ์ดจอ มีชุดเคสคอมนะครับ อุปกรณ์คอมต่างๆนะครับ ก็เข้าไปเลือกชมสินค้ากันได้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่มาอุดหนุนสินค้านะครับ กับผมแอดบอลคอมพิวเตอร์นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านจริง ๆ เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็กลับลาลูกค้าไปก่อนนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ หาการ์ดจอนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ รุ่นที่เล่นเกมในปัจจุบันรุ่นเก่าๆด้วยนะ เอามาทดสอบเกมปัจจุบันให้ชมกันนะครับ จะพยายามหาการ์ดจอมาให้ลูกค้าทุกๆท่านได้ชมกันเลยนะครับ โอเคกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ